โอ้โหแล้วด่าน โอ้โหสวยเลยด่านนี้ทุกคน ว้าว เอ้าทำอะไรอะ ต้องซ้ำนะผมบอกเลยยังไงก็ต้องซ้ำ ไม่งั้นเล่นไม่ได้แน่ๆ ดูดิ โอ้ กด E ไปแล้ว น่าจะมีคนไปช่วยแล้วครับ ยัง ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงดูด่านดิ ผมรู้ว่าคนเจ็บ เลดแฮมคุณซับที่11ครับผม อุ้มนกทุกคนเลยมั้งพี่ไม่ร้องกันเลย เออว่ะ เย็บแม่ตีแล้วไม่ร้องเลยสัตว์ สงสัยจะไม่เจ็บเลยสัตว์ตีไม่ร้องเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาไว้ออนแดงหาคนครับ ไม่มี แต่แล้ว เอ้าไอ้เฮียวิ่งออกไหลนอกเชียว <laughs> ไม่วนไม้เหรอเพื่อน ไม่กระโดดหน้าต่างเหรอเพื่อนโอเค มันคือสายไหนวะ โอเค สายมั่วซั่วส่วนหนองแน่นอน ติดเชี่ยอะไรตัดเอาชี้ออกไปดิ object ควรเลยเนี่ย มันมีทำไมใน object นี้เนี่ย ไม่ใช่ bug อยู่ไหมไม่ bug แล้ว มาดีวิว ผมจะหามันเจอไหมวะ นี่ผมกำลังใช้ add-on หา sur อยู่นะ add-on แดงมันหา sur ได้ ผมใส่ขวดเขียวนี่แหละครับ หมายถึงหัดเล่นเหรอขวดเขียวนี่มันเล่นยากถ้าเกิดหัดเล่นอะ นกบินเหรอ แต่แล้ว ผมตีล้มตรงไหนวะเนี่ยลืมไปแล้วด้วยไอ้เหี้ย ผมตีล้มตรงไหนวะแถวนี้ปะ นู่นบน มีคน ใช่มีคนครับแถวเนี้ย ไหนวะ ว้าว บางทีเล่นเกมก็มีมุมน่ารักเหมือนกันนะอย่างเช่นตีพุ่มไม้ แม่ง object อะไรก็ไม่รู้พุ่มไม้อะไรมันอยู่ตรงนั้นวะ แล้วไอ้สันนิคานไปไหนวะเนี่ย อ๋อ สีแดงทำอะไรได้เหรอ สีแดงก็ เอาพ่อกลับประเทศได้ครับผม โอเคปะ สีแดงก็พ่อกลับประเทศได้ สีแดงเท่ากับเพื่อไทยเก่ง อุ้มนกอุ้มนกอุ้มนกไม่มีอุ้มนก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 ไอ้เหี้ยทุกคน Boring Killer อ่ะแล้วคุยอะไรไอ้สัตว์ Noob Sir LOL โอ้โหดูมึงใส่ perk heal ตัวเองฮิวไวกัดปากแล้วก็อุ้มนกโอ้โห Easy to loop you you sure อ้าวอ้าว อ้าวหงอยเลย First try to tell me how did you find me มันยังไม่รู้เลยครับว่า add-on แดงผมมันหาเซอร์ได้ Learn how to play this game. ร้องร้องนี่ perk เดียวนะเนี่ย นี่ขนาดกู perk เดียวนะเนี่ย นี่รวมกู perk เดียวนะเนี่ยเพื่อนนี่กู perk เดียวนะ นี่กู perk เดียวเองนะเพื่อน126 126 126 126กูมีคนติดตาม126 126 YouTube คนติดตามกู100,000 Twitch อีก 70,000 126ไอ้นางโง่ไอ้เฮียโง่ดีไอ้สัตว์กูอย่างชอบเลยไอ้ควายอย่างโง่เลย โอ้ยด่าควายสงสารควายเลยตอนโอ้ย ไอ้เฮียควายยังฉลาดกว่ามึงเลย ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวอธิบายวิธีการหาแต้มนะครับเคยทำคลิปไปแล้วนะครับเดี๋ยวเอาที่คุยกับมันก่อนมันบอกว่าผมเป็นแบบ boring killer อะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าอ่ะ boring ผมก็ด่ามัน noob sir มันบอก easy to loop you easy to loop ไอ้เหี้ยหลังยังไม่มองเลยบอก loop เดี๋ยวกูตบปากเลยเหี้ย ไอ้สัตว์มองหลังยังไม่มองเลยบอกว่า loop ไอ้เหี้ยบอกว่า loop คูวนไม้นะครับผมบอกมึงแน่ใจเหรอ หลังมันยังไม่มองเลยเอามาอะไรมา loop กูมึงจะป้าหรือเปล่าไอ้เหี้ยเพื่อนล้มตรงบ้านฟ้ายังแอบขอบ map อยู่เลยอ่ะตอนไอ้ที่เห็นบ้านช็อตแรกอ่ะ ผมก็ถามว่า rematch ไหม loop อ่ะมัน loop ดิ rematch ไหมมันบอกว่า really stupid monkey บอกว่าไอ้ลิงโง่ผมก็บอกว่าโอ้โหผมลิงโง่เหรอแต่ว่ามึงโดนลิงโง่บอกว่า die to monkey อะนะผมว่าไอ้เหี้ยมึงโดนลิงฆ่าเหรอวะเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่มึงนี่แบบว่าโอ้โหมึงโดนลิงฆ่าแค่นั้นแหละมึงด่ากูลิงแต่มึงโดนลิงฆ่าโดนกูฆ่าอะไรปะไอ้นางโง่ไอ้เหี้ยโง่ดีไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยโดนลิงฆ่าแค่นั้นเอง มันบอกว่า first try to tell me how did you find me นะครับก็คือแบบว่ามันบอกว่าหามันเจอได้ไงตอนที่มันแอบขอบ map เข้าใจปะ not search the whole map ก็คือแบบว่า มันแบบว่าผมไม่หาตรงอื่นคือมันมีวิธีหาอยู่ครับ add-on เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ อธิบายที่คุยกับมันบอกว่า ผมบอกว่านี่ไงนี่ไงทำไมมึงถึงตายเนี่ยทำไมมึงถึงตายแล้วมึงถึงต้องมานั่งร้องอยู่อย่างเงี้ย ผมก็บอกว่าให้ดูเลย add-on คือ add-on เนี่ยครับเวลามันพุ่งชนนะครับมันจะเกิดปฏิกิริยาในระยะ 16 เมตรนะครับใครที่อยู่แถวนั้นน่ะมันจะถูกกีดขวาง 3% 3 วิแล้วเวลาถูกกีดขวาง 3% 3 วิเนี่ยมันจะขึ้นคะแนนด้วยครับ แอนบอกว่ามันยังไม่รู้เลยผมบอกว่าเนี่ยมึงไปเรียนรู้วิธีเล่นเกมนี้ก่อนนะไอ้หนูแล้วก็ไม่จะได้ไม่ต้องร้องเหมือนหมาแบบนี้นะครับมันก็บอกว่า I see that you can't find server event with red ก็คือบอกว่ามันบอกว่าเนี่ยมึงหา sur ไม่ได้มึงหา sur ไม่เจอหรอกถ้าเกิดไม่มีไม่เอ้ยยังไงถึงมี add-on แดงก็แบบว่าหา sur ไม่เจอหรอกครับ get ปะ ผมก็บอกให้เข้ามาดูที่ช่องแล้วมันก็ขำขำคุยอะไรของแม่งก็ไม่รู้ try hard try hard playing with hidden profile บอกว่ามันบอกว่าผมเล่นเล่นโดยที่ปิดโปรไฟล์แล้วดูโปรไฟล์มันนะ ไอ้นางโง่ไอ้เหี้ยมึงก็ปิดเดี๋ยวกูตบปากเลยสัตว์เดี๋ยวส้นตีนตบปากแม่งเลยเหี้ยมึงก็ปิดทำไมอะ กูปิดเพราะว่ากูโดนดักตบบ่อยเข้าใจไหมไอ้เหี้ยมึงก็ปิดมึงยังบอกมึงไม่น่ากล้าด่าคนอื่นอ่ะ แบบว่าไม่น่ากล้าด่าคนอื่นอ่ะโดนลิงเคาะไปดิ Touch me come on มันบอกว่า touch you ว่าหัวเราะหัวเราะขำไม่รู้แล้วผมมันก็ บอกว่าผมบอกว่า go next monkey บอกว่ามันบอกให้ผมไปเล่นเกมต่อไปใช่ปะผมบอกว่าเออมึงตายกับลิง perk เดียวอ่ะเออแค่นั้นเองมันบอกว่าผมมี126 follower ไปนี่126 follower เดี๋ยวผมจะให้ดู 70,990 ผู้ติดตามเนี่ยมึงเห็นปะผู้ติดตาม 79,000มึงไปเอามาจากไหน126อ่ะมึงเอามาจากไหน มึงดูช่องใครมาเนี่ยมึงบ้าหรือเปล่ามึงดูช่อง Snap TV หรือเปล่า ไม่ได้กูแล้วกู Snap TV นั่น Snap TV แล้วมึงผิดช่องแล้วน้อง แล้วก็ขำ126อะไร126อะไร YouTube กูอีก100,000มึงจะบ้าหรือเปล่า แล้วผมก็บอกขอบคุณตลอดคลิปหนึ่งนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีหา sur นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยจะเอาเกมตะกี้เลยนะครับที่ผมเล่นตะกี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่ามันหา sur เจอได้ยังไงนะเอาแบบว่าเปิดย้อนหลังตะกี้นี้เลยนะตะกี้นี้เลยนะเอาแบบเอาช็อตที่เจอมันเลยนะครับเผื่อมันเข้ามาดูจะได้หายโง่ไอ้เหี้ยไม่งั้นโง่อยู่งี้แหละไอ้สัตว์ นี่นะดูนะครับวิธีหา sur นะครับ add-on นี้มันหา sur ได้นะ ดู นะครับ ช็อตไหนวะนี่ช็อตนี้ที่ผมกลับไปเห็นปะทุกคนสังเกตนะครับทุกคนสังเกตนะทุกคนสังเกตนะเห็นปะตรงนี้มันจะเขียนว่าผมเปิดจอใหญ่เลยผมเปิดจอใหญ่เลยนะครับ เนี่ยเวลาพุ่งชนนะครับ ปุ๊บถ้าเกิดมันขึ้นว่าสารประกอบขัดขวาง33เนี่ยครับแสดงว่ามี sur อยู่แถวนี้ครับเพราะปกติเราจะได้แต้มแค่แต้มพุ่งอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะผมยกตัวอย่างนะตอนผมพุ่งธรรมดาดูนะ ตอนผมพุ่งเนี่ยมันจะมีแค่แต้มพุ่งเห็นปะเห็นปะพุ่งกับพุ่งมรณะเห็นไหมพุ่งมรณะ เห็นไหมมันจะมีแค่พุ่งมรณะกับพุ่ง เห็นปะครับ มันจะไม่มีสารประกอบ33นะสารประกอบ33คือ add-on แดงที่ผมใส่ไปนะครับเวลาเราพุ่งอะครับ เนี่ยผมพุ่งกลับมาใช่ปะปึ๊บ ปึ๊บเด้งแล้วเด้งแล้วอันนี้ผมรู้แล้วว่าตรงนี้มีคนผมหยุดเลยเห็นปะผมหยุดเลยผมหาเลยเอาละลื้อเลยผมลื้อเลยแล้วผมก็ยังหาไม่เจอในรอบแรกนะผมก็เช็คก่อนว่ามันอยู่แถวไหนเพราะว่ามันแค่16เมตรระยะมันจะไม่กว้างเข้าใจปะครับเนี่ยระยะ add-on มันจะไม่กว้างมากเพราะว่ามันแค่16เมตรเห็นปะ ระยะ add-on มันจะไม่กว้างมากนะแล้วผมก็ต้องเดินหาก่อนผมก็ต้องเช็คก่อนผมต้องลื้อก่อนมันอยู่ขวาหรือเปล่าผมก็เดินเช็คขวาเห็นปะ ผมก็เดินเช็คก่อนไม่มีปุ๊บเดินมาเช็คตรงนี้ก่อนมีไหมเพราะว่า16เมตรมันก็กว้างใช่ปะล่ะตรงนี้ไม่มีขวาไม่มีแล้วตรงนี้ไม่มีแล้วก็เหลือจุดเดียวแล้วถูกปะ เห็นปะ เข้าใจไหมเนี่ยเวลาพุ่งชน sur เนี่ยเวลาตัว sur มันหนืดๆอย่างเงี้ยครับคือมันติด add-on แดงสารประกอบขัดขวาง33นะนี่เห็นป่ะเนี่ยตัวมันจะหนืดๆอย่างนี้เห็นป่ะครับ ตัวมันจะหนืดๆไหนจะดูนะ ตัวมันจะแบบหนืดๆปุ๊บเนี่ย ตัวมันจะหนืดๆเห็นป่ะมันจะเป็นสถานะหนืดๆก็คือมันจะโดนติด slow 3% 3 วินะครับแล้วก็จะขึ้นแล้วมันจะแจ้งเตือนเราด้วยว่ามีคนอยู่แถวนี้นะแจ้งเตือนตรงนี้ว่ามีคนติดสถานะนี้นะ add-on นี้มันเก่งมากครับโกงมากไม่มีข้อเสียเลยนะส่วนไอ้ที่นั่นปไอ้ที่นั่นก็โง่ต่อไปนะถ้าเข้ามาดูก็เผื่อจะฉลาดขึ้นนะไอ้หน้าโง่ แค่นั้นแหละ นะครับ แค่นี้นะครับง่ายๆเลยสำหรับการใช้ add-on แดงตัวนี้ในการหา sur นะครับพุ่งชนปุ๊บมันจะขึ้นเลยครับสารประกอบขัดขวาง33นะครับ นี่สารประกอบ33เนี่ยอะไรสักอย่างมันจะขึ้นตรงขวาบนเลยนะครับก็คือในระยะ16เมตรจากจุดที่เราชนน่ะไม่ว่าจะเป็นในวงกลมอ่ะตีเป็นวงกลมเหมือนมันคล้ายๆเหมือนคล้ายๆ perk Whisper อ่ะที่มัน32เมตรใช่ไหมแต่นี่16เมตรมันก็คือมันจะเป็นวงแคบกว่าหน่อยแล้วเราก็ต้องเดินหาครับเช็คเอาพุ่งเช็คพุ่งเช็คเรื่อยๆครับว่าเขาอยู่แถวไหนเราเกิดมาซ้ายเราพุ่งไม่เจออ่ะมันอยู่ขวา get ปะส่วนไอ้ที่นี่โง่นะครับโง่ ด่าคนอื่นเป็นลิงเนี่ยแต่ตัวเองตัวโง่เลยนะครับผม